สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอดีบอลไทย คลิปนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับทีมบอร์เนียว FC ซามารินดาทีมจากประเทศอินโดนีเซีย คู่แข่งของทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึกบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียน หรือว่าช้อปปี้คัพในรอบแบ่งกลุ่มแล้วมาดูกันว่าพวกเขานั้นเปลี่ยนอะไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป เพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ทีมบอร์เนียว FC ซามารินดาหรือว่าบอร์เนียว FC เป็นทีมในศึกลีกาวันของอินโดนีเซีย เป็นสโมสรที่ก่อตั้งอยู่ในเมืองซามารินดา จังหวัดกาลีมันตันตะวันออก ประเทศอินโดนีเซีย พวกเขาเป็นสโมสรที่เพิ่งก่อตั้งมาเมื่อปี 2014 นี่เอง โดยมีสนามเหย้าคือเซกิรีสเตเดียม แต่เนื่องจากมีการปรับปรุงสเตเดียมทำให้ทางด้านของทีมนั้นต้องย้ายไปใช้งานที่สนามปาตากันสเตเดียมบาลิกปาบัน ที่มีความจุถึง 40,000 ที่นั่งแทน โดยในช่วงเวลาที่ก่อตั้งสโมสรขึ้นมาเป็นเวลา1ทศวรรษนั้น พวกเขาสามารถคว้าแชมป์ได้เพียงระดับลีกรองของอินโดนีเซีย 1 สมัยในปี 2014 เท่านั้น ส่วนในรายการอื่นๆ อย่างบอลถ้วยอินโดนีเซียเพรซิเดนต์คัพที่เริ่มแข่งขันก่อนเปิดฤดูกาลก็จบเพียงแค่รองแชมป์ถึง 3 สมัยในปี 2017 2022 และ 2024 ส่วนในบอลลีกอินโดนีเซียซูเปอร์ลีกาแม้จะเคยจบฤดูกาลปกติด้วยการเป็นอันดับที่ 1 ของตารางในฤดูกาลล่าสุด 2023-2024 แต่ว่าในช่วงเพลย์ออฟหาแชมป์บอร์เนียว FC ก็พลาดท่าได้เพียงแค่อันดับที่ 3 ไปครอง โดยณปัจจุบันนั้นทางด้านของทีมบอร์เนียวได้ใช้บริการเฮดโค้ชอย่างทางด้านของปีเตอร์ฮุยสตรากุนซือชาวเนเธอร์แลนด์วัย 57 ปีคุมทีม โดยเจ้าตัวนั้นเริ่มต้นอาชีพกุนซือครั้งแรกตั้งแต่ปี 2000 ในฐานะผู้ช่วยโค้ชในทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุด U17 ปี ต่อด้วยเป็นผู้ช่วยโค้ชในทีมชาติฮ่องกง ก่อนจะกลับมาเป็นเฮดโค้ชให้กับทีมโกนิเกน U19 ต่อด้วยไปเป็นผู้ช่วยโค้ชที่วิเทสอาร์เนมและย้ายไปคุมอาแจ็คอัมสเตอร์ดัม U21 ก่อนจะได้โอกาสขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชทีมชุดใหญ่ครั้งแรกกับโกนิเกนก่อนจะย้ายไปอยู่กับเดอะกราฟแชปก่อนจะเลิกขยับไปรับงานตำแหน่งผู้บริหารกับทีมชาติอินโดนีเซียในช่วงปี 2014 และเกือบได้คุมทีมชาติอินโดนีเซียลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกด้วย แต่เนื่องจากอินโดนีเซียนั้นถูกฟีฟ่าแบนทำให้สุดท้ายเจ้าตัวเลยชั่วคุมทัพการูด้าไปจนทำให้เจ้าตัวนั้นต้องออกไปหาทีมใหม่และเป็นอิวากิ FC ในลีกล่างของญี่ปุ่นที่ดึงตัวเขาไปร่วมทีม แต่อยู่ได้ไม่นานก็ย้ายไปอยู่กับ AS เทรซินก่อนจะไปคุมทีมปักตะกอทัชเคนในลีกอุซเบกิสถาน ซึ่งตัวเขานั้นคว้าแชมป์ลีกอุซเบกิสถานและซูเปอร์คัพได้สำเร็จก่อนจะย้ายมาคุมทีมบอร์เนียว FC ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2023 จนถึงปัจจุบัน โดยผลงานของปีเตอร์ฮุยสตาในการคุมทีมบอร์เนียว FC นั้น เขาคุมทีมลงสนามไปทั้งหมด 71 นัด รวมทุกรายการ พาทีมชนะ 38 นัด เสมอ 15 นัด และแพ้ไป 18 นัด พาทีมคว้าอันดับที่ 1 ในลีกาวันอินโดนีเซียในฤดูกาลปกติเมื่อปีที่แล้ว แต่พลาดท่าได้อันดับที่ 3 ในรอบเพลย์ออฟ ส่วนรายการเพรซิเดนต์คัพก็พลาดท่าได้เพียงแค่รองแชมป์ โดยแผนที่เขาใช้ส่วนใหญ่นั้นมักจะเป็นระบบ 4-3-3 เป็นฟุตบอลที่เน้นเกมรุก เน้นการครองบอลแล้วเข้าทำจากด้านข้าง แต่พวกเขานั้นเข้าทำกันค่อนข้างช้า เลยดูไม่ค่อยดุดันมากเท่าไหร่นัก และข้อเสียของพวกเขาเลยเป็นทีมที่เข้าบอลหนัก และมักจะมีปัญหาเรื่องการควบคุมอารมณ์ พวกเขาโดนใบเหลืองใบแดงค่อนข้างเยอะ ซึ่ง 2 เกมล่าสุดของพวกเขานั้นมีนักเตะโดนใบแดงทั้ง 2 เกมเลยโดยในส่วนของตัวผู้เล่นของทีมบอร์เนียว FC ชุดใหญ่นั้นประกอบด้วยผู้รักษาประตู 4 คน ประกอบด้วยทางด้านของหมายเลข1อังกาซาปูโตผู้รักษาประตูวัย 31 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 6 นัดเสียไป 7 ประตู เก็บได้ 2 คลีนชีตเคยถูกเรียกติดทีมชาติอินโดนีเซียในปี 2019 ด้วย แต่ไม่เคยถูกส่งลงสนามแม้แต่นัดเดียว เขาเป็นผู้รักษาประตูมือ 2 ตัวเก่าที่ได้โอกาสลงสนามเรื่อยๆจากปัญหาประตูมือ 1 โดยใบแดงบ่อย เขานั้นมีลูกบิวอัพบอลที่ดี แต่เขาติดที่ว่าตัวเล็กสูงแค่ 180 เซนติเมตรเลยทำให้มีปัญหาเรื่องลูกกลางอากาศ ผู้รักษาประตูคนต่อมาคือหมายเลข 25 นาเดโอ อากาวินาตาผู้รักษาประตูวัย 27 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 20 นัดเสียไป 12 ประตูเก็บได้ 11 คลีนชีตเขาเคยติดทีมชาติอินโดนีเซียมา 24 นัดเสียไป 30 ประตูเก็บได้ 9 คลีนชีตเขาเป็นผู้รักษาประตูดีกรีอดีตมือหนึ่งของทีมชาติอินโดนีเซียก่อนจะเสียตำแหน่งให้กับแมเทนแพส โดยเจ้าตัวนั้นสูงถึง 187 เซนติเมตรทำให้เขานั้นตัดบอลลูกกลางอากาศได้ค่อนข้างดี และเขานั้นมักจะมีลูก super save ให้เห็นอยู่เสมอ และเขานั้นเป็นผู้รักษาประตูที่โฉงฉาง เพราะในซีซั่นนี้เขาโดนใบแดงไปแล้ว 2 ใบด้วยกัน มาที่ผู้รักษาประตูคนต่อมาคือหมายเลข 63 ดัฟฟาฟาชาผู้รักษาประตูวัย 20 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้เขายังไม่ได้สัมผัสเกมเลยแม้แต่นัดเดียว แต่ว่าเคยติดทีมชาติไป 1 นัด โดยลงเล่นในเกม AFF Mitsubishi Electric Cup ที่ผ่านมานี่เองในเกมที่เสมอกับสปป.ลาวไป 3-3 ก็เป็นประตูที่สูง 184 เซนติเมตรก็เป็นมือสามของทีมและกลับมีชื่อในทีมแล้วในเกมลีกล่าสุดที่ผ่านมา มาต่อกันที่หมายเลข 81 ผู้รักษาประตูคนสุดท้ายของทีมคือโยกี้เฮอร์มาวันผู้รักษาประตูวัย 21 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้เขายังไม่ได้โอกาสลงสัมผัสเกมเลยแม้แต่นัดเดียว เรามาต่อกันที่กองหลังกันบ้างมี 9 คนประกอบด้วยหมายเลข 2 โรนัลโด โรดริเกส เซนเตอร์แบ็กวัย 26 ปีชาวบราซิลฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว 17 นัดทำไป 1 ประตู เขาเคยติดทีมชาติบราซิลชุด U17 ชุดลุยบอลโลก U17 เมื่อปี 2015 ที่จบในรอบ 8 ทีมสุดท้าย โดยเขานั้นยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวหลักคู่กับเอแดร์ มิลิเตาของเรอัลมาดริดด้วย และยังเคยได้สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าว เขาเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวหลักของทีมสูง 184 เซนติเมตร เคยเป็นอดีตเยาวชนในทีมสปอร์ติ้งลิสบอนแต่ไม่สามารถเบียดขึ้นชุดใหญ่ได้ เลยทำให้เขานั้นต้องย้ายมาเล่นในถิ่นอินโดนีเซียในฤดูกาลนี้ จุดเด่นของเขาคือตัวใหญ่ มีแรงปะทะที่ยอดเยี่ยม และมีลูกสกัดที่หนักหน่วง มาต่อกันที่หมายเลข 5 กาเบรียล เฟอร์ทาโด เซนเตอร์แบ็กวัย 25 ปีชาวบราซิลฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 15 นัดทำไป 1 ประตู เขาเคยติดทีมชาติบราซิลชุด U20 ชุดเดียวกับโรดิโก้ของเรอัลมาดริดและเอเมอร์สันโรยัลจากเอซีมิลาน เขาเป็นเซนเตอร์แบ็กร่างใหญ่ที่สูงถึง 185 เซนติเมตร เขาเป็นอดีตเยาวชนของพาเมรัสและเคตาเฟ่ เขาสามารถขยับขึ้นไปเล่นเป็นกองกลางตัวรับจำเป็นได้ด้วย แต่เขานั้นมักจะเป็นตัวหลักในเกมลีกซะเป็นส่วนใหญ่ และยังไม่เคยลงสัมผัสเกมในช้อปปี้คัพเลยสักนัดเดียว เขามีลูกสกัดบอลที่ค่อนข้างแม่นยำและมีแรงปะทะที่ยอดเยี่ยม มาต่อที่หมายเลข 11 กาวินกวันอัสซิดแบ็คขวาวัย 28 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 3 นัดทำไป 1 ประตู เขาเคยติดทีมชาติ 8 นัดช่วงปี 2017 ถึง 2019 เขาเป็นแบ็คขวาสารพัดประโยชน์ เจ้าของส่วนสูง 181 เซนติเมตรเขาสามารถเล่นได้แทบทุกตำแหน่งทางฝั่งขวา ถ้าปีกขวา วิงแบ็คขวา แบ็คขวา และขยับไปเล่นเป็นกองกลางและปีกซ้ายรวมถึงกองหน้าจำเป็นได้ด้วย เขาเพิ่งย้ายมาร่วมทีมในฤดูกาลนี้ แต่ยังเบียดแย่งตำแหน่งในทีมไม่ได้ และได้ลงเฉพาะในบอลปรีซีซั่นเท่านั้น มาที่คนต่อมาคือหมายเลข 15 เลโอ กุนตาร่า แบ็กซ้ายวัย 30 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 23 นัดทำไป 1 แอสซิสต์เขาเป็นแบ็กตัวเก่าร่างเล็กที่สูงเพียงแค่ 171 เซนติเมตร เขาสามารถขึ้นไปเล่นเป็นวิงแบ็กซ้ายและปีกซ้ายได้ด้วย จุดเด่นของเขาคือความเร็วและความคล่องตัว รวมถึงเขานั้นมีความขยันในการไล่บี้บอล คนต่อมาคือหมายเลข 24 ดิเอโก มิเชล แบ็คขวากัปตันทีมวัย 34 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 6 นัด เขาเคยติดทีมชาติไปแล้ว 2 นัดในช่วงปี 2014 และเขานั้นเป็นกองหลังที่โอนสัญชาติมาจากเนเธอร์แลนด์ เขาสามารถเล่นได้ทั้งแบ็คซ้ายแบ็คขวา รวมถึงเซนเตอร์แบ็คเขาก็เล่นได้ คนต่อมาคือหมายเลข 26 ลิสจา นูเวียต แบ็คขวาวัย 19 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้เขายังไม่ได้สัมผัสเกมเลยแม้แต่นัดเดียว คนต่อมาคือหมายเลข 54 มูฮัมหมัด อัลฟาเลซี บุฟฟอน แบ็คขวาวัย 18 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไปทั้งหมด 4 นัดเขาเป็นแบ็คดาวรุ่งร่างเล็กที่สูงไปแค่ 172 เซนติเมตร ในฤดูกาลนี้เป็นตัวสำรองเกือบตลอด แต่ในช่วงที่ทีมชาติมีแข่งในรายการ AFF เจ้าตัวก็เริ่มเบียดขึ้นมาเป็นหนึ่งในตัวเลือกของทีมได้ เขาสามารถเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กจำเป็นและวิงแบ็กขวาได้ด้วย ซึ่งแฟนบอลชาวไทยนั้นก็น่าจะคุ้นชื่อเขาเป็นอย่างดี เพราะเขานั้นมักจะได้โอกาสลงเล่นให้กับทีมชาติอินโดนีเซียในชุดเล็ก ซึ่งเขานั้นเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวหลักเลยของทีมชาติอินโดนีเซียชุดรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี คนต่อมาคือหมายเลข 56 ฟาจาฟาเทอร์ลาแมน แบ็คขวาวัย 22 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 23 นัดทำไป 2 แอสซิสต์ เจ้าตัวเป็นแบ็คดาวรุ่งรูปร่างเล็กที่สูง 170 เซนติเมตรเท่านั้น เขาสามารถลงเล่นได้ทั้งแบ็คขวา วิงแบ็คขวา ปีกซ้ายปีกขวา ซึ่งในฤดูกาลนี้เขาก้าวขึ้นมาเป็นแบ็คขวาตัวหลักของทีมอย่างเต็มตัว เขามีจุดเด่นที่ความคล่องตัวและมีลูกครอสบอลที่อันตราย มาที่กองหลังคนสุดท้ายคือหมายเลข 88 ดิกา กุสวาดานี แบ็คขวาวัย 21 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 4 นัดทำไป 1 ประตูโดยเจ้าตัวนั้นเป็นแบ็คดาวรุ่งที่สูงเพียงแค่ 175 เซนติเมตร เขาเพิ่งขึ้นมาอยู่ในทีมในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรก และก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในตัวเลือกได้ในช่วงต้นฤดูกาล แต่ว่าช่วงหลังนั้นฟอร์มเขาเริ่มตกและตกไปเป็นตัวสำรองมาโดยตลอด เรามาดูในส่วนของกองกลางกันบ้างมีทั้งหมด 9 คนไล่ไปตั้งแต่หมายเลข 6 อิกซานูซิกรักกองกลางตัวรุกวัย 22 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 6 นัด โดยเจ้าตัวนั้นเป็นกองกลางตัวรุกดาวรุ่งที่เล่นได้ทั้งปีกซ้าย ปีกขวากองกลางตัวรุกและกองกลางตัวรับเขาเล่นได้ทั้งหมดเลย มาต่อกันที่หมายเลข 8 เคฮิโรเซกองกลางวัย 29 ปีชาวญี่ปุ่นฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 24 นัดทำไป 4 แอสซิสต์เขาเป็นกองกลางตัวเก่าร่างเล็กที่สูงเพียง 172 เซนติเมตร เขาเริ่มลงเล่นในลีกระดับมัธยมปลายและมหาวิทยาลัยของญี่ปุ่น ก่อนบินไปเล่นในยุโรปกับลีกดิวิชั่น 5 ของเยอรมัน และลีกสูงสุดของมอลตา ก่อนย้ายกลับมาเล่นในอาเซียนทั้งอินโดนีเซียและมาเลเซีย เขาเป็นกองกลางสารพัดประโยชน์ที่เล่นได้ทั้งกองกลางตัวรับกองกลางตัวรุกปีกซ้ายปีกขวาและกองหน้าตัวเป้าจำเป็นได้ด้วย เขาเป็นคนที่คุมแดนกลางของทีมได้อย่างยอดเยี่ยม คอยปั้นเกมสร้างสรรค์เกมรุก และมีทีเด็ดที่ลูก killer pass และการวางบอลยาวที่อันตรายมากๆ คนต่อมาคือหมายเลข 10 ลูคัส ซาดินัสกองกลางตัวรุกวัย 29 ปีชาวบราซิลฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 6 นัด เขาเป็นกองกลางตัวรุกร่างเล็กที่สูงเพียงแค่ 170 เซนติเมตร เขาสามารถเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรุกปีกซ้ายปีกขวา และเพิ่งย้ายมาร่วมทีมในฤดูกาลนี้ แต่ว่ายังไม่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมได้อย่างเต็มตัว เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บ ซึ่งในเกมที่จะพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเขานั้นก็น่าจะยังไม่พร้อมที่จะลงสนามรวมถึงทั้งเดือนมกราคมนี้ด้วย มาต่อกันที่หมายเลข 12 เฮนโร ซิสวันโตกองกลางตัวรับวัย 34 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไปหมด 16 นัด เขาเคยติดทีมชาติมาแล้ว 6 นัด เขาเป็นกองกลางตัวรับตัวเก่าร่างเล็กที่สูง 172 เซนติเมตร เขามักจะลงเล่นเป็นตัวสำรอง และเพิ่งมาลงเล่นเป็นตัวจริงในช่วงที่มีแข่ง AFF 2024 ที่ผ่านมา ก็สามารถขยับขึ้นมาเล่นเป็นกองกลางตัวรุก และปีกจะเป็นได้ด้วย จุดเด่นของเขาคือความขยันไล่บี้ไล่ตัดบอลคู่แข่งได้ค่อนข้างดี เบอร์ที่คนต่อมาคือหมายเลข 16 โกแมงเตกูกองกลางตัวรับวัย 22 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไปทั้งหมด 14 นัด เขาเคยติดทีมชาติเยาวชนทุกชุด และเป็นคนที่ติดชุดU23 ปี คว้าอันดับที่ 4 AFC Asian Cup เมื่อปี 2024 และได้สิทธิ์ไปเพย์ออฟโอลิมปิกเกม แต่ชั่วไปปารีสแบบน่าเสียดาย และไปกัปตันทีมชุดซีเกม 2023 ที่คว้าเหรียญทองได้ด้วย และเจ้าตัวเป็นกองกลางตัวรับดาวรุ่งที่มักจะถูกถอยไปยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กอยู่บ่อยๆ เขาสามารถเล่นแบ็กซ้ายจำเป็นได้ด้วย และมีลูกทีเด็ดที่การเข้าไปเล่นในลูก set play จากลูกทุ่มไกล คนต่อมาคือหมายเลข 22 คริสตอฟ เอนดูวารูกิล่า กองกลางวัย 30 ปีชาวบุรุนดี ฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 24 นัดทำไป 3 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์เขาเคยติดทีมชาติบุรุนดี 43 นัดทำไป 7 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์โดยเขานั้นเป็นกองกลางตัวรับตัวเก่าร่างใหญ่ที่สูงถึง 186 เซนติเมตรเขาสามารถเล่นได้ของกองกลางตัวรับเซนเตอร์แบ็กและแบ็กซ้ายแบ็กขวาจะเป็นได้ด้วย ซึ่งในรายการช้อปปี้คัพเขามักจะลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเป็นหลัก เขามีจุดเด่นที่ความตัวใหญ่ มีความแข็งแกร่ง และมีทีเด็ดที่การเติมเข้าไปเล่นในลูก set play คนต่อมาคือหมายเลข 50 ลิวาลโด เอเนโร ปักพหัน กองกลางตัวรับวัย 21 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไปทั้งหมด 16 นัด เขาติดทีมชาติอินโดนีเซียไป 1 นัดในเกม AFF 2024 หนนี้เป็นครั้งแรกเลย โดยได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมที่แพ้เวียดนามไป 1-0 เขาเป็นกองกลางตัวรับร่างเล็กที่สูง 172 เซนติเมตร ในเกมลีกนัดล่าสุดยังไม่กลับมามีชื่ออยู่ในทีม แต่น่าจะกลับมาพร้อมลงเล่นในเกมหลังจากนี้ มาต่อกันที่คนต่อมาคือหมายเลข 66 มูฮัมหมัดดุยกี้ ฮาเดียนแช่กองกลางตัวรุกวัย 20 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 5 นัด เขาเป็นกองกลางดาวรุ่งวัยเพียง 20 ปี ที่เพิ่งก้าวขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรก และสามารถเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรุกและกองกลางตัวรับได้ทั้งหมดเลย ต่อกันที่กองกลางคนสุดท้ายคือหมายเลข 97 โลสแบ็กเน่ดาซินวาหรือแบกินโยกองกลางตัวรุกวัย 27 ปีชาวบราซิลฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 21 นัดทำไป 4 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์เจ้าตัวเป็นกองกลางตัวรุกร่างโยที่สูงถึง 185 เซนติเมตรเพิ่งย้ายมาเล่นกับทีมในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรก เขาสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งทั้งปีกซ้าย ปีกขวา กองกลางตัวรุก และกองหน้าตัวต่ำเขาเป็นคนที่สร้างสรรค์โอกาสในเกมรุกที่ดี มีทีเด็ดที่ลูกยิงไกลและสอดตัวเองเข้าไปทำประตูในกรอบเขตโทษ และเขานั้นเป็นคนที่ครอสบอลจากด้านข้างได้ค่อนข้างดีเลย เรามาต่อกันที่กองหน้ามีทั้งหมด 8 คนไล่ไปตั้งแต่หมายเลข 9 เลโอเกาโช กองหน้าวัย 23 ปีชาวบราซิลฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 24 นัดทำไป 12 ประตู ซึ่งเขานั้นเป็นดาวซัลโวของทีมด้วยในฤดูกาลนี้ เขาเป็นกองหน้าดาวรุ่งรูปร่างดีที่สูงถึง 187 เซนติเมตร เขาย้ายมาเล่นในอินโดนีเซียฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรก เขาสามารถเล่นเป็นปีกซ้ายและปีกขวาจะเป็นได้ด้วย เขาเป็นนักเตะที่ครบเครื่อง เขาเล่นกับพื้นที่ว่างในแดนหน้าได้ดีมีการยิงประตูที่เฉียบคมและยิงประตูได้ทุกรูปแบบ ทั้งลูกเท้าและลูกกลางอากาศ และการเข้าชาร์จในกรอบเขตโทษเขาทำได้ดีมากๆ มาต่อกันที่หมายเลข 14 สเตฟานโน ลิลิปาลี ปีกซ้ายวัย 34 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 24 นัดทำไป 2 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ เขาเคยติดทีมชาติอินโดนีเซียไป 30 นัดทำไป 3 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์เขาเป็นปีกวัยเก๋าสารประโยชน์ที่โอนสัญชาติมาจากเนเธอร์แลนด์ เขามีดีกรีอดีตเยาวชนเนเธอร์แลนด์ชุด U17 ปี ก่อนย้ายมาเล่นในลีกอินโดนีเซีย เขาเคยลงเล่นในเนเธอร์แลนด์กับเบลเยียมและใน J2 ด้วย เขาสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในเกมรุก ทั้งปีกซ้ายปีกขวากองกลางตัวรุก หน้าเป้า กองกลาง หรือถอยไปเล่นเป็นวิงแบ็กจะเป็นได้ด้วย เขามีลูกครอสบอลที่อันตรายมากๆ ซึ่งเขานั้นเป็นตัวเล่นลูก set play ของทีม และเขานั้นมีทีเด็ดที่ลูกตัดในแล้วยิงประตู มาที่คนต่อมาคือหมายเลข 23 มาเรโน เปโรตา ปีกขวาวัย 26 ปีชาวอาร์เจนตินาฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 16 นัดทำไป 3 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์เขาเป็นปีกรูปร่างดีสูงถึง 180 เซนติเมตร นอกจากปีกขวาแล้วเขายังสามารถเล่นเป็นปีกซ้ายและกองหน้าตัวเป้าได้ด้วยเขาเป็นคนที่สร้างสรรค์เกมรุกที่ดีมากๆ และมีลูกครอสบอลที่อันตราย แต่เขานั้นมีชื่อลงเล่นเฉพาะในเกมลีกเท่านั้น ยังไม่เคยลงเล่นในเกมบอลถ้วยอื่นๆเลย ต่อมาคือหมายเลข 28 เตเลนส์ ปูฮีลี่ ปีกขวาวัย 28 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 20 นัดทำไป 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ เขาเคยติดทีมชาติไป 2 นัดทำไป 1 ประตู เขาเป็นปีกร่างเล็กที่สูงเพียงแค่ 157 เซนติเมตร แต่มีจุดเด่นที่ความเร็วและมีคลิปที่โด่งดังในโลกออนไลน์ ที่เจ้าตัวนั้นวิ่งสปรินต์ได้เร็วมากจนถูกชาวเน็ตของอินโดยกให้เป็นหนึ่งในแข้งสปีด 99 เจ้าลมกดในวงการลูกหนังจนทำให้การท่าเรือ FC คว้าตัวมาร่วมทีมลงเล่นในศึกไทยลีกเมื่อปี 2018 และทำประตู 1 แอสซิสต์กับทีมสิงห์เจ้าท่าได้ด้วย เขาสามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายและปีกขวา รวมถึงกองกลางตัวรุกเขาก็เล่นได้ มาที่คนต่อมาคือหมายเลข 55 รามัดดันดี้ ซอนริซาปีกซ้ายวัย 22 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 14 นัด เขาเป็นปีกดาวรุ่งที่เพิ่งขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลที่แล้ว และมักจะถูกจับไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายหรือว่าวิงแบ็กซ้ายมากกว่าปีกซ้ายหรือว่าปีกขวาในตำแหน่งที่เขาถนัด คนต่อมาคือหมายเลข 68 ฮาบิบี้ ยูซูฟ กองหน้าวัย 26 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 13 นัด ทำไป 3 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์โดยเจ้าตัวเป็นกองหน้าร่างเล็กที่สูงไปแค่ 174 เซนติเมตร เขาสามารถเล่นได้ทั้งหน้าเป้าและปีกซ้ายปีกขวา จุดเด่นของเขาคือการฉีกหนีตัวประกบและการเล่นกับพื้นที่ว่างในแดนหน้า แต่เขานั้นเล่นเฉพาะในเกมลีกและยังไม่เคยถูกส่งลงเล่นในช้อปปี้คัพเลยสักนัดเดียว คนต่อมาคือหมายเลข 77 อัชกาลฮาบิบ อัลตาลิก ปีกซ้ายวัย 20 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 2 นัดทำไป 1 แอสซิสต์เขาเป็นปีกดาวรุ่งที่เพิ่งคุดชุดใหญ่ครั้งนี้ในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรก และทำแอสซิสต์ได้ตั้งแต่เกมแรกที่ประเดิมสนามเลย แต่ว่าเขานั้นได้รับโอกาสลงสนามน้อยมาก และเป็นตัวสำรองเพียงแค่ 46 นาทีเท่านั้นเอง แล้วมาที่นักเตะของบอร์เนียว FC คนสุดท้ายคือหมายเลข 99 มูฮัมหมัดซีราฮาน ปีกซ้ายวัย 25 ปีชาวอินโดนีเซียฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 10 นัด เขาเป็นปีกร่างเล็กสูงเพียงแค่ 158 เซนติเมตรเท่านั้น เขาสามารถยืนได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวา กองกลางตัวรุกจำเป็นเขาก็เล่นได้ เขามีจุดเด่นที่ความเร็วและความคล่องตัว เรามาดูผลงานในฤดูกาลปัจจุบันของทีมบอร์เนียว FC กันบ้าง โดยผลงานในปีนี้ยังค่อนข้างไม่สม่ำเสมอ ทำให้ในตอนนี้พวกเขานั้นรั้งอยู่อันดับที่ 8 ของตารางมีเพียงแค่ 26 คะแนน ด้วยผลงาน 17 นัด ชนะ 7 นัด เสมอ 5 นัด และแพ้ไป 5 นัด แต่ก็มีคะแนนตามหลังโซนเพลย์ออฟอันดับที่ 4 อย่างบาหลียูไนเต็ดอยู่เพียงแค่ 2 คะแนน ส่วนในรายการอินโดนีเซียเพรสิเดนต์คัพที่แข่งในช่วงปรีซีซั่นนั้น พวกเขาจบในฐานะรองแชมป์หลังไปแพ้ในการโดนจุดโทษ ตัดสินให้กับอาเรมา FC ในรอบชิงชนะเลิศ 5-6 ส่วนในรายการชิงแชมป์สโมสรอาเซียน หรือว่าช้อปปี้คัพ พวกเขาก็ทำผลงานได้ค่อนข้างน่าพอใจหลังเปิดบ้านเอาชนะเลอซีเซลเลอร์จากสิงคโปร์ไป 3-0 แต่นัดที่ 2 บุกไปแพ้กัวลาลัมเปอร์ซิตี้ 1-0 ทำให้ทีมนั้นรั้งอยู่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนนของกรุ๊ป B มี 3 คะแนนเท่ากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของไทย ส่วนผลงานในเวทีนานาชาติของบอร์เนียว FC นั้นพวกเขาไม่เคยลงเล่นทั้งในเวทีเอเชีย และในระดับอาเซียนเลยสักครั้งเดียว และในรายการชิงแชมป์สโมสรอาเซียนหรือว่าช้อปปี้คัพครั้งนี้นั้น เป็นการแข่งขันนอกประเทศเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการของพวกเขาเลย และเช่นเดียวกันกับผลงานในการเจอกับสโมสรจากไทยในเวทีนานาชาตินั้น พวกเขาก็ไม่เคยเจอกับตัวแทนจากประเทศไทยเลยแม้แต่ครั้งเดียว และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆของทีมบอร์เนียว FC สโมสรจากลีกาวาอินโดนีเซีย ที่ต้องลงดวลกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึกบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนหรือว่าช้อปปี้คัพในรอบแบ่งกลุ่ม โดยคู่ที่จะแข่งขันกันในวันพฤหัสบดีที่ 9 มกราคมเวลา 19:30 น.ถ้าเพื่อนๆอย่างไรก็มาพิมพ์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมทีนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ